จากไปไม่วันกลับเหลือไว้แค่ความคิดถึงสำหรับดีดอกมะดัน ที่เสียชีวิตจากการป่วยเป็นโรคหอบเริ่มเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกระทั่งเช้าวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดีดอกมะดัน ได้เสียชีวิตหลังจากทนทุกข์ทรมานด้วยโรคหอบอยู่บนเตียงเป็นเวลานาน โดยมีผลงานชิ้นสุดท้ายคือการรับบทเป็น ขุนเดช ในภาพยนตร์ไตรภาคชุดตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งนี้ด้านชีวิตส่วนตัวได้แต่งงานกับกับเสาวลักษณ์ศรีสวัสดิ์ มีลูกสาวสองคนคือ บีมพันวรินทร์ศรีสวัสดิ์ บุตรสาวคนโตที่เป็นนักแสดงชื่อดัง กับเบลมนชยาศรีสวัสดิ์ ซึ่งมีอายุห่างกับบีมห้าปี ปัจจุบันบุตรสาวทั้งสองเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็น วรานิชจิราโรจน์เจริญ และชยานิชจิราโรจน์เจริญ และสาวบีม ที่สาวคนโตก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็มีลูกชายแล้วหนึ่งคนชื่อ น้องโซ